มาดูเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพกันนะครับ ถ้าเราจะแยกนะครับปีสองสี่ แปดสองเนี่ย ผมว่าน่าจะแยกได้ประมาณ สามพิมพ์นะครับ แต่ว่าพิมพ์ที่ตาแบบ เห็นไม่ชัดก็คือพิมพ์กำลังถ่ายอยู่เนี่ยจะมีอยู่อีกแยกไปอีกหลายพิมพ์ แต่พิมพ์ที่ตาติดลูกตาของหลวงพ่อในติดชัดเนี่ย จะมีอยู่แค่พิมพ์เดียวที่ผมมีนะครับ แล้วผมก็จะถ่ายให้ดูรวดเดียวเลยหกเหรียญเลยนะครับที่ลูกตาหลวงพ่อติดชัด แต่ว่าพิมพ์ลูกตาหลวงพ่อ ไม่ไม่ติดชัดอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างที่ถ่ายอยู่เนี่ยจะมีหลายพิมพ์ นะครับเราดูจากขอบเหรียญเป็นหลักนะครับ พิมพ์นี้นะครับพิมพ์ที่ผมจะถ่ายสองเหรียญนั่นเหรียญที่ สิบสี่กับสิบห้านี่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเนี่ย พิมพ์ที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ย เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเนี่ยเราดูจากขอบเหรียญนะครับดูจากขอบเหรียญเป็นหลักเลยนะครับ เหรียญเราจะดูขอบเหรียญเป็นหลักนะครับเหรียญยุคต้นและจะเป็นการแยก แบบ แยกแบบ พิมพ์ได้เลยนะครับ ในพิมพ์ตา ลูกตาหลวงพ่อไม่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 ติดชัดเนี่ยจะแยกไปอีกหลายพิมพ์เลยเพราะฉะนั้นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหนึ่ง แบบ พิมพ์ลูกตาอย่างที่ผมกำลังถ่ายลูกตาตรงเนี้ยหลวงพ่อติดไม่ค่อยชัดเนี่ย จะมีอยู่หลายพิมพ์ แต่ลูกตา ที่ติดชัดเลยนะ ที่หกเหรียญที่ผมจะถ่ายติดกันนั้น ผมเห็นมีพิมพ์เดียวแล้วก็หลวงพ่อเดิม ที่ผมมีอยู่ พิมพ์บัวฟันปลาผมก็มีอยู่แค่องค์เดียว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแยกชัดๆหลวงพ่อเดิมผมว่าน่าจะแยกแบบรวมๆนะได้ประมาณสามพิมพ์นะครับปีสองสี่ แปด แปดสองเนี่ย คือลูกตาหลวงพ่อติดชัด มีหลายพิมพ์ นะครับนี่แหละมีหลายพิมพ์นี่เราแยกออกเป็นว่าลูกตาติดไม่ชัด นะครับแยกออกเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบัวฟันปลาผมมีแค่เหรียญเดียวผมถ่ายไปแล้ว เหรียญบัวฟัน บัวที่หลวงพ่อนั่งเป็นฟันปลานะครับแต่ว่าเหรียญ ที่ลูกตาหลวงพ่อติดชัดหกเหรียญผมจะถ่ายรวดเดียวเลยผมก็ ว่า น่าจะแยกรวมๆได้แค่ ลูกตาติดชัดกับลูกตาติดไม่ชัดแล้วก็พิมพ์บัว ฟันปลานะครับปีสองสี่แปดสองนะผมแยกไว้ประมาณสามแต่ว่าจะ ติดลูกตาติดไม่ชัดนี่แยกออกไปอีกหลายพิมพ์ผมดูจากขอบเหรียญเป็นหลักเลยนะครับครูบาอาจารย์ ครับมาดูหน้าตาหลวงพ่อดูนะครับ ลูกตาหลวงพ่อนี่จะติดไม่ค่อยชัดเป็นลักษณะแบบตาลึกๆลงอย่างเงี้ย จะมีอยู่หลายพิมพ์นะครับครูบาอาจารย์แต่เราแยกหลายพิมพ์ของลูกตา รวมๆนี่ว่าเป็นพิมพ์เดียวกันคือลูกตาติดชัดกับลูกตาติดไม่ชัดแต่ว่าลูกตาติดไม่ชัดนี่จะแยกไปอีกหลายพิมพ์เลยนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างตาหลวงพ่อลึกๆอย่างเงี้ย นะครับจะแยกไปอีกหลายพิมพ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพื้นที่จะ ว่าไงผมก็ไม่ทราบนะครับ นี่คือผมเป็นแค่เซียนข้างถนน ที่ผมสะสมมาหลวงพ่อเดิมทั้งหมดก็มีทั้งหมดยี่สิบสามเหรียญนะครับมีหลายพิมพ์ แต่หลักๆที่เยอะที่สุดก็คือปีสองสี่แปดสองนะครับ ปีสองสี่แปดสองนี่ผมมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีโอ้สิบกว่าองค์ <laughs> รวมแล้วเป็นประมาณหลวงพ่อเดิมอยู่กับผมนะครับตั้งปีเจ็ดสิบ นะครับก็น่าจะประมาณยี่สิบสามองค์นะครับครูบาอาจารย์ เหรียญทั้งเหรียญธงชาติด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนักสะสมคนหนึ่ง ที่สะสมพระหลวงพ่อเดิม ก็ไม่น้อยกว่าหลวงพ่ออื่นๆเลยนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับครูบาอาจารย์ครับนี่ก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันแล้วก็เหรียญที่สิบสี่กับเหรียญที่สิบห้าเนี่ย เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับครูบาอาจารย์แต่อีกองค์หนึ่งนะเป็นเหรียญที่แบบว่ายังไม่ผ่านการใช้ แบบ เป็นเหรียญที่ลงแบบ กระไหลทองแต่ว่ากระไหลทองผมว่าน่าจะเป็นเปียกทองมากกว่า <laughs> เพราะว่ายังหนาอยู่คือเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้นี่เลยครับ มันก็เลยดูค่อนข้างออกจะ ยากหน่อยนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูกันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พิจารณาดู จากคำที่ผมพูดนะครับว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โดยหลักๆพิมพ์สองสี่แปดสองเนี่ยน่าจะมีประมาณสัก สามพิมพ์นะครับแต่ว่าพิมพ์ตาลึกแยกออกไปอีกย่อยๆอีกเยอะนะครับ ขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับ